ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาเที่ยววัดคุณย่าโมนะครับ วัดศาลาลอยจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองนะครับ เราสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ แล้วคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเที่ยววัดอีกวัดหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นและก็ไม่เคยรู้นะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้คุณย่าโมกันครับ
มิซู มิซูครับ มิซูครับ
ครับ
มิซูไปไหนครับ
ไป
มาเที่ยววัดศาลาลอย
ไป ขึ้นดาดฟ้าครับ
ไปเที่ยวที่ไหนครับ
วัดศาลาลอยครับ
ขึ้นไปดูข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยครับ
ครับสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นจุดบูชาถวายบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่ซึ่งเอาไว้สักการะคุณย่าโมนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยตอนนี้เราขึ้นไปกันแล้วก็ กำลังหยอด ตู้บริจาคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ เดี๋ยวตามมิซูขึ้นไปเลยครับ น้องตัวเล็กก็ อยากขึ้นเองครับโอ้โหกว่าใช้เวลาขึ้นก็น่าจะนานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ติดตามกันไปเลยครับว่าข้างบนจะเป็น ลักษณะแบบไหนจะสวยไหมหรือ คุณจะได้ มีคนเยอะไหมอะไรไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อยู่ไปไหนคะ มาอยู่
ยาโมค่ะ
อยู่ไปไหนคะ
ครับสำหรับลูกสาวก็ยังพูดไม่ชัดนะครับ ได้คำเดียวอยู่ได้แต่คำหลังนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะมาอธิษฐานขอพรคุณย่าโมกันครับ ให้อยู่อยู่อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็
สู้ทำอะไร
ลูกชายจุดเทียนครับจุดเทียนรู้สึกว่าจะใช้เวลานานกว่าคนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างกันครับ ลงมาข้างล่างก็จะ
ครับเราเข้ามาใน จุดที่สองนะครับ เข้ามาเจ้าก็จะมีการ ไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็บริจาคโลงศพนะครับ ไถ่ชีวิตโคกระบือ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์เก่านะครับ อายุกว่าเราเข้ามาถวายสังฆทานนะครับวัดโบสถ์อายุเก่าแก่นะครับ อายุเก่าแก่
ครับสำหรับเข้ามาในโบสถ์ครับก็จะมีช้างเสี่ยงทายนะครับ เราสามารถเสี่ยงทายโดยผู้ชายใช้นิ้วก้อย ผู้หญิงใช้นิ้วกลางนะครับ รอบแรกก็ถ้าอธิษฐานได้ก็ขอให้ยกขึ้น ถ้าถ้าถ้าอธิษฐานได้อีกครั้งก็ขอให้ยกไม่ขึ้นนะครับ ทางที่สอง เราก็ไปเสี่ยงโชคกันครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้คุณย่าโมกันนะครับ คุณย่าโมแม่ ครับ
ครับจุดนี้ก็จะเป็นคุณปู่นะครับ คุณปู่เราก็สามารถมาขอพรท่านได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นคู่บารมีของคุณย่าโมนะครับ เป็นคุณปู่ที่เราเคารพ องค์หนึ่งอีกคนอีกคนหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดซื้อดอกไม้ธูปเทียนครับ
ใส่ตู้ลูกใส่ตู้ เดี๋ยวเราไปไหว้คุณย่าโมกันนะครับ
ครับตอนนี้มิตซูก็กำลังให้จะไปซื้ออาหารปลานะครับ ซื้ออาหารปลามาให้มาขุนปลานะครับคอยดูกันว่า อาหารปลาเป็นจุกนมเหมือนขวดนมเด็กๆนะครับ คอยดูปลามันจะกินไหมลองเราลองมาดูกันเลยครับ ว่า เดี๋ยวก็ดู นะครับ ยังไม่กินครับตอนนี้ แต่ปลาเยอะมากครับปลาคาร์ฟสวยมีสีสวยอ๋อกินแล้วครับตอนนี้กินแล้วครับ ปลากินแล้วครับดูดนมเหมือนเด็กเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะ โอ้โห ทางทางวัดก็ เอ่อ เหมือนหาวิธีการให้ ทาง ปลามันได้ขุดให้อาหารนะครับ วิธีการให้อาหารแบบก็เท่ไปอีกแบบนะครับ ครับกินแล้วครับปลาคาร์ฟ ดูไม่มีการตื่นน่าจะคุ้นคนมากครับ กินอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ ด้านหลังก็จะมีพวกนะครับ ชุดน้ำตก น้ำตกก็จะมี ชุดเดียว ครับเราไปดูในสวนพฤกษาของวัดศาลาลอยนะครับ ก็จะมีน้ำตก มีชิงช้าไว้นั่ง สะพาน พี่ช่วยแม่ ให้แม่นั่งอ่ะด้านหนึ่งให้น้องขึ้นด้วย เร็ว
บุ๋มมายืนตรงนี้บุ๋มมายืนกับพี่เนยมามานั่งกับพี่มานั่งตรงนี้นะ เอาบุ๋มยืนข้างตัวไปได้ไหมบุ๋มยืน แม่ว่าแม่ว่ายืนแม่
เอาไม่ยืนขึ้นล่ะ เออ สวนพฤกษานะครับ เขาไม่ได้เลี้ยงน้ำตกเอ้ยเขาไม่ได้เลี้ยงเขาเขาไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ ถ้าเลี้ยงปลาน่าจะสวยกว่านี้
เนี่ยมาดูมาดูปลาตัวใหญ่แล้วยูมาดูปลาตัวใหญ่นี่ เนี่ยดูปลาตัวใหญ่เห็นไหม ไปเยอะไปเยอะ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 
ภาพวาดฝาผนังวิจิตรศิลป์สวยดู ดีมากเลยครับ
อุ้มหน่อย อธิษฐานนะอธิษฐานนะ
อย่าดื้อ อย่าซน ครับอันนี้มาแล้วครับตัวแม่ครับ ขออธิษฐานยี่สิบบาทใส่เป็นล้านเลยครับ สามตัวตรงๆยันลอตเตอรี่หกตัวครับ งวดนี้มาแน่นอนเลยครับงวดนี้ หลวงพ่อทันใจท่านขอท่านท่านบันดาลความเป็นจริงให้เลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันข้างหน้าแล้วเรากลับบ้านกันเลยครับ
กินข้างนอกก็ได้
ครับ
พอแล้ว นู่นหลอดลูกวางนี่รออยู่
พี่แกบอกว่าบริการน้ำเย็นครับบริการฟรีครับเป็นโรงทานครับนี่ครับ
อ่ะปิดเปลี่ยนปิดทางน้ำแข็ง
เชิญแวะมาเที่ยวกันได้นะครับวัดศาลาลอยจังหวัดนครราชสีมา
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
หลอดเอาหลอดให้แล้ว
ทางปลอดภัยค่ะ
คนคนเยอะไหมพี่
เยอะค่ะ เดี๋ยวสายๆสักหน่อย
ทุกทุกวันนี้วันอาทิตย์คนเยอะนะครับเนาะ
เยอะตลอดเสาร์อาทิตย์
ครับ
เทศกาลอะไรก็เยอะ
ครับ
อ่า
ก็ ก็ใครก็มาพึ่งนี่แล้วเนาะวัด
ค่ะ
ก็
วัดท่องเที่ยว วัดศาลาลอยเป็นวัดท่องเที่ยวค่ะ
ครับ ขออนุญาตลง YouTube หน่อยนะพี่นะ
<laughs> จ้าได้
เดี๋ยวผมเอาลง YouTube นะครับนะ
จ้า
ครับขอบคุณครับพี่ครับกลับแล้วครับ
จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ เดินทางกลับบ้านกันเลยครับ ถ่ายชีวิตโคนะครับตอนนี้ ชีวิตโคแล้วเรากลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรต่อแล้วจะไปเที่ยวไหนเรา เราจะลงคลิปมาให้ดูอีกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ครับขอบคุณครับ